ยังไม่มีข้าวโยมรับข้าวนะโยมนะ หนึ่งนอกจากพระสงฆ์ ที่มาร่วม งาน ออกปริวาสแล้วก็ตามในส่วนของเนคขมะชาจารินีชีพราม ชีศีลแปดนี่ก็รับบิณฑบาตนะโยมนะ โยมค่อยๆตักให้ทั่วครับถวายท่านอาจารย์พระครูสุตตะปทุมาภรณ์ กับท่านพระอาจารย์สิริชัยครับนิมนต์ครับ
สาธุ ร่มไม้เย็นพักผ่อนหายร้อนอา ร่มเงาญาติเย็นสบายหายเงียบเหงา ร่มพ่อแม่เป็นสุขทุกบางเบา เกิดเย็นเกล้าเคล้าคลุกอยู่ทุกยาม ร่มอาจารย์กันเขลาเกิดชาวกล้า ร่มราชากันศัตรูให้รู้ขาม ร่มพระพุทธกันร้อนผ่อนลุกลาม ให้โลกสามเย็นชื่นกว่าอื่นใด ทรัพย์สินเงินทองสามารถชำระชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย แต่บาปและบุญชำระกฎแห่งกรรม ก็ขอ โอกาสท่านพระ เจ้าคุณพระสังฆาธิการพระเถรานุเถระทุกรูปเจริญพรญาติโยมมีท่าน
ที่มัน
นายสมชัยอนันต์และก็ สาธุ